สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อเนาะ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศนอกประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินตาสาวลาวรักต่างวัย ส่วนพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ยังบ่ทัน <laughs> ได้มาเข้ากล้องเทื่อ เพิ่นกำลังไปกินน้ำเนาะ มินตาก็เลยมาเปิดคลิปก่อนเนาะ มาเปิดคลิปก่อน มินตาสิมาเก็บผัก เอาซ้ำมาแล้ว มื้อนี้เมนูเฮ็ดแกงผักกาดใส่กระดูกข้างนี่
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
เอาสิไปเก็บผัก
ไป เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแต่เช้ากัน
แม่น
มื้อนี้
แต่ละมื้อก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่กันกินนี่ล่ะ อันนี้เดี๋ยวมื้อแลงเฮาก็สิเอาอันนั้นมาฉีด
เอาหัวเชื้อ
หัวเชื้อ เฮามาเก็บผักอันนี้ นี่มันสิเป็นดอกเบิดแล้วเด้ เอาตัวนี้เอา อันนี้มันน่าแซ่บกว่า
มันผักอ่อนๆ
แม่น
เบิ่งดูน้อยๆ ก็อัน
นี่มันเป็นดอก
เป็นดอกแล้วเด้ เสย น้อยๆ เป็นดอก
แต่ว่าสำหรับมินตาว่าแซ่บ
<laughs> กระดูกข้าง เฮ้ย ว่าพันธุ์อีหยังสินี่ มันเกิดขึ้นมาต้นส่ำนี้ มันเป็นดอกละ
มันคนละพันธุ์เด้ อันนี้กับอันนี้คนละพันธุ์เด้
คนละพันธุ์ อันนี้เป็นกระจ้อนเด้ มันเป็นกระจ้อนหรือเป็นอีหยังที่ว่ามันเป็นดอกเร็วแหม เบิ่งเด้อ ซุ่มมันพอบ่ง ผมเอาไปบ่งยังบ่ทันได้แตกอยู่ อยู่อันแปลงมันนี่เป็นดอกแล้ว
เดี๋ยวเฮาอันเอาอันนั้นมา
โอ้ บักฮุ่งหลายต้นเด้
หลายต้นอยู่
นี่บักฮุ่งนะครับ เดี๋ยวเฮาบ่ต้องไปซื้อพันธุ์มัน
แม่น
นี่ต้นนี้กำลังจะใหญ่ขึ้น บักฮุ่ง
มันแก่ไปแล้ว ใส่ปุ๋ย <coughs> ใส่ปุ๋ยแล้ว หาลางเทื่อมันสิแตกมาใหม่ เฮาสิเด็ดอันโตที่มันเป็นดอกหั้นออกเบิด
มา มินตา
ฮะ
เหมือนกับเจ้าอยู่ในสวนดอกไม้เลย
บ่ งามอยู่บ่ เข้ากัน
เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อ
ฮะ
ปาดเถอะ
เข้ากับสวนนี่บ่
เออ บ่ต้องไปเที่ยวสวนดอกไม้ดอก เฮามาเที่ยวสวน
บ้านเฮาก็มีเนาะ
สวนอันผักกาดนี่ล่ะ
สวนผัก <laughs> โอ้ หญ้า หญ้าควาย
หญ้าควาย หญ้าควายก็ซุปได้เด้
ซุปได้คือกัน แต่ว่าข้อยบ่มัก
บ่เคยกิน
บ่เคยกิน
บ่กล้ากิน สิกล้าอยู่ดอก คันเพิ่นเฮ็ดสู่กินก็สิกินคือเก่า
<laughs> ขนาด <laughs> ผักดีดบ่เคยกินก็ยังกินเนาะ
กิน
กินได้คือเก่าเนาะ เออ เฮาเห็นเพิ่นกินได้ เฮาก็กินได้ตั๊วเนาะ
แม่น นี่สวนดอกไม้
<laughs>
สวนดอก ไอ้ดอกบักนาว
สวนดอกไม้ ดอกบักนาว
ดอกบักนาว นี่หน่วยน้อย หน่วยใหญ่
ຂ້ອຍຊິຫຼົກໃຫ້ມັนຖີ່ແດ່ກ່ອນ.
อันนี้กำลังจะเป็นดอกคือกัน เป็นหมากมะกรูดครับ มะกรูด ป๊าดเถอะ งาม ก็ผลไม้ <laughs> ผลไม้อันบ้านตาอุ บ้านตาอุขึ้นมา
<coughs> เจ้าน่ะมักกินเนาะ
<laughs>
มายามใดก็เห็นไปต้นนั้นโลด
เพิ่นก็บ่กิน มันก็ปลูกไว้ซื่อๆ
แม่น
ปล่อยให้มันหล่นถิ่ม อันนี้ผักเพิ่นกำลังจะป่งยอดออกมา หดน้ำไว้มันก็ได้กิน
เออ อันนี้ผักนี่น่ะ เฮาปลูกมา เฮาก็กินบ่ทันสองคน
บ่ทัน บ่ทัน แต่ว่ามันก็ช่างเถอะ นี่มะนาวต้นนี้ก็เทิงทางดอกออกมาใหม่นะครับ นี่หยังมันก็บ่สู้การดูแลเนาะ
แม่น
ป๊าด แจ้งนี่
เป็นหมากหลายบ่
ดอกเนาะ
ดอกบ่
หมากกระดก หมากน้อยกำลังทางของ มึงเนาะ มันหน่อยๆ เด้อ หมากมัน กินบ่ไหว เป็นแท่งเป็นแท่งอยู่
อันนี้มันมีแต่แก่ขึ้นแล้วก็บัดนั้นคันมันบ่แตกแล้วก็สิอันปลูกใหม่ล่ะ
ผักดีดสุกอีกแล้ว หมากสุกอีกแล้ว เกิดตลอด
เกิดตลอด
กินบ่ทัน
ตอนที่อันนี้แปลงนี่นะ ข้อยเมือบ้านหั้นนะ ข้อยเด็ดกินเบิดแล้ว วันนี้มันแตกมาใหม่เนาะ
ตัวใด
อันนี้นะ
ตั้งแต่เจ้ามากับ เออ เมื่อคืนข้อยฝันว่าตัวนี้น่ะ
เป็นหยัง
ข้อยฝันเกี่ยวตัวนี้
เป็นแนวใด
อันเฮามาเด็ดดอกมันออกไว้ว่าซั่น เห็นเจ้าเอากรรไกรตัดกิ่งไหม มาตัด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  คือตัดตัดตัดที่มันเป็นดอกนี่ออก แล้วมันก็จะแตก แต่ว่าก็มันก็เป็นแบบนั้นแหละ ความจริงเป็นแบบนั้นจริงๆนะเนี่ย
ข้อยก็ตัดอยู่เด้
เอามาตัดเลย ตัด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  เอาไปให้บักหอยกิน
มันบ่มี
แล้วบาดนี้แล้วมันก็จะเกิดยอดขึ้นมา มีแต่ยอดบักใหญ่น่ะ
ใส่
แม่นบ่ครับพี่น้อง ที่มัน
ใส่ปุ๋ยแตก พรวนดินแล้วมื้อนั้น
แม่น แต่ว่าแตกออกมาจั่งซี้ก็เป็นดอกโลดนี่
แต่ว่าดอกกระจ้อนอันนี้สีแบบนี้เขียวๆ นี่เฮาบ่เคยได้ซื้อมาปลูกเทื่อเด้เนาะ
อันนี้มาแต่นำหมาแดงบ่
แม่น เฮาบ่ได้เคยซื้อมาปลูกจักเทื่อ
เฮาต้องซื้อผักพันธุ์อ่ะ พันธุ์หยังอ่ะ พันธุ์
พันธุ์หยัง
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง ผักกาดดอก อันนี้มันเป็นผักกาดกระจ้อน
แม่น
มันแก่เร็ว
แก่เร็ว ก็สิลกให้มันห่างๆ นี่แหละ กินบ่เบิดก็เอาไว้ตู้เย็นหั่นแหละ ขนาดแต่เขายังอันอยู่นำแม่ค้าก็ยังบักจักกี่มื้อละ <laughs> ก็ยังซื้อมากิน
เก็บออกมาจากสวน เก็บออกมาจากสวนกว่าสิขนส่งมาฮอดตลาด ตลาดใหญ่ ตลาดใหญ่แล้วก็เดี๋ยวแม่ค้าย่อยสิไปซื้อ ซื้อมาวางขาย
นั่นแหละ
กว่าเฮาจะไปซื้อ แล้วบัดนี้สมมุติว่าเขาเจ้าขายบ่เบิด เขาเจ้าก็ใส่ในตู้
คือเก่า
แช่ไว้ มื้ออื่นก็เอามาขายอีก บางทีเป็นอาทิตย์เฮาสิได้กินซ้ำบ่ ที่มันออกจากอันต้นมันน่ะ
<laughs>
แดดกำลังแอมแซมขึ้นมานะครับ
แม่น
อากาศเย็นสบายมื้อนี้
มื้อคืนหนาวบ่
มื้อคืนก็ <laughs> ทั้งหนาวทั้งร้อน ลางเทื่อก็หนาว ลางเทื่อก็ร้อน
<laughs>
อากาศเปลี่ยนแปลงอีหลี คันบ่ห่มผ้าก็หนาว
อากาศบ่ปกติ เอาใจบ่ถืก บ่จักสิห่ม
บ่จัก คันบ่ห่มก็หนาว คันห่มก็ร้อน ขนาดผ้าห่มบางเนาะ
เออ บัดนี้มันสิแจ้งขนาดหนาวแล้วเด้บัดนี้ หนาวอีหลีเด้
เขาว่ามันสิหนาว หนาวอีกระยะหนึ่ง ชุดหนึ่ง ชุดสุดท้ายแล้ว
ชุดสุดท้ายบัดนี้มันก็ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนบัดนี้ฮ้อน ถ้าฮ้อนก็ฮ้อนหลาย ปีนี้หนาวหลาย หนาวยาว เดือนมกราทั้งเดือนคือหนาว หนาวตลอดเลย บ่มีฮ้อน
แต่ว่าปีใหม่อันนั้นหั่นบ่หนาว
แม่น มีนเอามาเด็ดเอาผักคะน้าต้นนี้นำเด้อ เนี่ย หักเอาดอกมันน่ะ
เอาไปแกงบ่
เอาไปแกงใส่กันล่ะ
คือเอาบ่ เอาไว้มื้อหน้าผัด มันสิแก่ก่อน
มันพอกระเทือน มันสิแก่ก่อน ดอกมันกำลังจะบาน นี่ครับ เห็ดเนี่ย ผักคะน้า อันนี้พ่อใหญ่สำเร็จเอาไปอัน
ผัด
อันไปอันใส่ต้มมาม่า
ต้มมาม่าบ่
เออ ใส่ต้มมาม่าก็คักเด้
ห่อหนึ่งได้แต่ส่ำนั้น บัดอันผักอันอิหยังเกาะ ผักสลัดเนี่ยได้เป็นแปลง
ผักสลัด นี่ซื้อปลูกพร้อมกัน ปลูกคนละครึ่งนี่นี่
แม่น
ผักสลัดเกิด ผักคะน้าเกิดส่ำนี้ แต่ว่าผักสลัดนี่งาม
นั่นล่ะ
เกิดง่าย
พอแล้วล่ะ
อ่ะ พอแล้วบ่ โอเค
เฮามาเบิ่งสวนจักหน่อยหนึ่ง
ไป พาเพิ่นเบิ่งเนี่ย
นี่
มีอะไรบ้าง
ข้อยมาชื่นชมอันที่อันนี้นี่แหละ
<laughs> มันงงเหี่ยวอีกแล้ว
มันงงเหี่ยวนี่แหละ แต่ว่าอันเครือนี่มันเป็นหมากอันนั้นหลายอยู่เด้ นี่ มันมาฮอดพี้เบิด
อันนั้นหมาก อันนี้ อันนั้นมันหมากบวบต้นนี้
นี่
โอ้ มันไปฮอดพุ่นน่ะ
แม่น หมากบวบ หมากบวบมัน
หมากบวบก็ไปฮอดพุ่นคือกัน หมากบวบมันขึ้นสูง
มันก็จ่อเป็นดอกเลยนะ หมากบวบก็ได้
หมากบวบใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ก็เบิ่งดูพี่น้อง เฮาเฮ็ดอันเฮาให้มันบักอย่างคัก
แต่ว่ามันฮอดบ่ไป <laughs> เบิ่งข้าง
มันมาทางพี้เฮาเบิดเลย
ถ้าเป็นหมากอือนี่มันจะไปจังซั่นเด้ ลองเอาบักอือมาปลูกบ่
ເອົາໝາກອຶມາເສີມຢູ່ນີ້ບໍ່?
แม่น เอามาปลูก ปลูก ปลูก
ทางใต้นี่นะ
เออ แม่น มาขุด
อันนี้ก็เป็นอันหมากเลย
เว้ย
เมื่อวานนี่เจ้าเฮ็ดบักแฮงๆ มัน
มันเป็นสุตาพุ่นนี่เดี๋ยวนี้ บักงูเงี้ยว
นี่
เห็นบ่นี่ คอดอแกแดเกิดมานี่เป็นหมากเบิดนี่
ไป วันนี้เฮาไปอันแกงผักก่อน
อันนี้ก็ทั่งออกมา ทั่งออกมาพุ่นน่ะ มึงดู โอเค เฮาไปเฮ็ดกับข้าวกัน
ซื้อกระดูกข้างมา 100 พี่น้อง มาแกงใส่ผักกาด เมื่อกี้เฮาเก็บหั้นเนาะ ส่วนพ่อใหญ่สำริดก็ไปหดน้ำผักพุ้น พุ้น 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 นี่ เพิ่นไปหดน้ำผัก มื้อนี้มินตาสิมาเฮ็ดกับข้าวถ่าเนาะ มื้อนี้สิมีลูกค้ามาสามคิวเนาะ สามคิววันนี้ เอ้า แก๊สบ่ติดแล้วบัดนี้ เฮาสิมาคั่วจักหน่อยหนึ่งก่อน แล้วเฮาจั่งมาใส่น้ำ เพราะว่าเฮาคั่วแล้วมันจะได้ความหอมเนาะ ลางคนก็บ่คั่วเลย แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็เอากระดูกหมูใส่เลยเนาะ แต่ว่าสำหรับมินตา มินตาจะมาคั่วก่อนเนาะ คั่วแล้วมันจะได้ความหอม มันก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนเนาะ เราจะคั่วให้มันเหลืองๆ นิดหน่อย มันจะได้ความหอมเนาะ แล้วนี่เราก็มาใส่น้ำเนาะ ใส่น้ำได้แล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาล้างผักเตรียมพร้อมเนาะ ล้างไปรอบนึงแล้ว เหลืออีกรอบนึงเนาะ อ้าว แล้วแล้วบ่ <coughs> น้ำก็ฟดแล้ว แล้วก็มีหลายๆ คนที่อันเขาบอกว่า เออ อย่าไปให้ค่าคนที่ขาดความอบอุ่นหั้นนะ
เออ ก็อย่าไปว่าเพิ่นเถาะนะ ดีใจที่ว่าเฮายังมีส่วนที่ว่าเฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขนะครับ ความสุขของแต่ละคนบ่คือกัน
แม่น
ความสุขที่ว่า เออ มองด้วยเหตุด้วยผลด้วย เออ สมเหตุสมผล มันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ คือด้วยความเข้าใจก็ดี สำหรับผู้ที่มาในรูปแบบที่ว่า เออ เหมือนกับว่าเฮาเคียดขมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็มีนะครับ ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ คำพูดที่ออกมา หรือมันเป็นที่สันดานของแต่ละคนเนี่ยนะ เอา ผมเคียดก็ซ่างเด้อ คันเคียดก็แล่นผ่านเด้อ แล่นผ่านเลยนะครับ
แม่น
บ่รู้ว่าคนผู้นั้นเนี่ยสิเว้ากับลูกกับหลาน หรือเว้ากับอันเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนสนิทชิดใกล้ บ่รู้ว่ามีคำดีๆ ออกมาจากปากหรือบ่เนาะ ผู้ลางคนนะครับผม ผู้ลางคนนะครับ ขอเน้นคำว่าผู้ลางคน แต่ว่าพี่น้องที่อ่านคอมเมนต์ พี่น้องฮู้เนี่ย ฮู้ละว่าอันนั้นคือผู้ใด <laughs> เอาแค่นี้เฮ็ดแนวกินของเฮาต่อ บ่ต้อง
มันก็มีแหละ อันหลายคนที่บอก เออ มินตาอย่าไปให้ค่าคนที่
อันนั้นเพิ่นเว้าดีเด้
แม่น อันนั้นเพิ่นดีเพิ่นบอกให้เฮา
คนที่
อันนั้นเข้าใจอยู่
คนที่ว่าไม่ให้ค่าเราก็ ก็มีแต่ด้อยค่านั่นแหละ ก็เอิ้นว่า
แม่น อันนั้นเพิ่นบอกเฮา
ด้อยค่าเราตลอดนั่นล่ะ
อย่าไปสนใจ มันหนักสมอง
แม่น เฮาบ่ต้องไปสนใจดอก ก็บ่ต้องสน ไม่สนนะครับ บ่สนบ่เกี่ยว เฮามีหน้าที่ของเฮาไปจังซี่ ก็ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันนะครับ ว่าเฮาจะอยู่กันไปโดนปานใด มินตาทีนี้อยากเงินเร็วหรือช้าส่ำใดนะครับ หรือว่าพ่อใหญ่สำริดสิตายหนีจากอันโดน อันสิเร็วหรือสิช้า ไผสิตายก่อนตายรุ่นก็
มันบ่แน่นอน
มันก็บ่แน่นอนครับ ว่าเรื่องพวกนี้นะ ก็แล้วแต่ความคิด ก็คือเป็นอิสรภาพ เป็นอิสระในการคิดนะครับ เป็นเสรีในการคิด แต่ละคนก็มาคิด
อันนี้ คือกัน เราเว้าแบบคือจั่งบอก เออ อันบอกให้เมืออยู่ลาวเลยซาบัดนี้ ที่อันพ่อใหญ่นั่นที่ว่าข้อยเห็นหน้าตา เห็นมันหน้าตาโหดๆ อันนั้น เป็นตาย้านหั้นนะ
หรือว่าจั่งใด เอ้า ขอถามซื่อๆ นะ หรือว่าหลงมักมินตา อยากได้มินตาบ่ โอ้ยอิจฉาพ่อใหญ่สำริด
เป็นหยังคือบอก เป็นหยังคือบอกข้อยเมือบ้าน
อ๋อ แต่คนคนนี้นะครับ คนนี้จะมาคอมเมนต์ว่า เอาผัวเฒ่า เฒ่าแล้วก็ยังทุกข์อีก ก็คือจั่งบ่เบิ่งให้มันดีกว่านี้แน่ ประมาณนี้ คือคนคนเดียวกันเด้
คนเดียวกันนะ คนเดียวกัน กฤษดาอีหยังนี่ล่ะ
เออ บ่ต้องบอกชื่อเพิ่นดอก เพิ่นเห็นอยู่
บอกบ่บอกก็ให้เบิ่งแล้ว
เออ ว่า เอาผัวเฒ่าแถมยังมาทุกข์อีกต่างหาก
ขนาดแต่ข้อยเห็นหน้าข้อยก็ย้านแล้ว เว้าตรงๆ นี่แหละ บ่ต้องปิดบังหยังหรอก
สมมุติว่า คนตรงๆ สมมุติว่าข้อยปาเจ้าหรือเจ้าปาข้อย คันลาวมาจีบเจ้า เจ้าสิเอาบ่
ข้อยบ่เอาหรอก ข้อยเห็นหน้ามันโหดเกิน บ่ เว้าตรงๆ เลย ข้อยคนตรงๆ ข้อยเว้าตรงๆ นี่แหละ
บ่เอาอันบ่
บ่ รู้สึกเบิ่งแล้วย้านเนาะ
บ่พอสิได้เห็นขาอ่อนจักหน่อยแหน่บ่
<laughs> บ่พอเห็นเนาะ
บ่ให้เห็น จับมือก็บ่ให้จับติ
บ่จับ เป็นตาย้าน
ให้คุยนำ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนคุยนำนี่ได้บ่
ข้อยเว้าอีหลีนี่แหละ เพราะว่าข้อยเห็นหน้าแล้วมันโหดนะ ข้อยย้าน
เอ้า ข้อยสิโอนเงินให้เจ้าเด้ ข้อยรวยเด้
เออ รวยก็ซ่าง
โอนเงินให้เด้ คุยบ่
ย้าน
ฮะ
ย้านมันดำแล้วก็หน้าโหด
เอ้า ก็พ้นครบที่หน้าตาบ่ หาเข้าใจดีเด้
แค่เห็นหน้าก็ย้านแล้ว รู้สึกว่าย้าน ตอนนี้สั่นแล้ว
เอ้า ย้าน คือย้านสาเหตุ เหตุผลที่ย้าน
ย้านคนฮ้าย
ย้านผู้ฮ้าย เอ้า
บ่แม่นผู้ฮ้าย ย้านคนร้าย ใจร้าย
ใจร้าย บ่ สั่น วันเห็นหน้าแล้วสั่น สั่นสู้หรือสั่นถอย
สั่นถอย <laughs> เว้าอีหลีแหละ คนตรงๆ เนาะ เว้าตรงๆ โลด บ่ต้องปิดบังหยังดอก
ก็ความสุขของเพิ่นนะครับ ผมก็ แต่ว่าเฮาบ่ตึกหูตึกตาก็
เว้าตรงๆ เลย บ่ย้าน บ่ย้านเครียดเด้ มินตาคนตรงๆ เว้าตรงๆ
เลื่อนผ่านเด้อ เพราะว่าถ้ามันเบิ่งแล้วบ่รู้สึกว่ามันบ่มีความสุข เบิ่งแล้วมันบ่ประสบกับอารมณ์ มันก็ถือว่าเฮาก็ทำร้ายจิตใจของท่านนะครับ ก็บ่ต้องมาเบิ่งเพื่อว่ามันจะเฮ็ดให้บ่สำบายอกสำบายใจเนาะ ก็ของเฮาก็เป็นการใช้ชีวิตที่แบบนี่แหละ แบบเรียลไทม์เลยว่ะนะครับ
เห็น
ถ่ายมื้อนี้ลงมื้อนี้ ใช้ชีวิตจั่งใดอยู่จั่งใด บ่มีการว่าเขียนสคริปต์ บ่มีการว่าจัดฉากนะครับ ก็อยู่อีหลีกินอีหลีจั่งซี้ล่ะนะครับ
เห็นบ่ซุมื้อนี้ยูทูบเบอร์อันที่สายบุญหั้นน่ะ ดราม่า
โอ้ อันนั้นบ่เอานะครับ สำหรับไอ้คนที่คลิปด่าบ่าวเตียง ผมก็ไม่เห็นดีด้วยนะครับ
ข้อยก็ว่า
คุณจะใช้
ก็คือเขาอิจฉา
คุณเอาอีหยัง เอาแบบนั้นมาทำคอนเทนต์เพื่อจะดึงยอดเหรอ
แม่น
แต่ว่าในความคิดของคุณเนี่ย ผมบอกว่าแย่นะครับ
เขาอิจฉา
ในฐานะที่ผมยูทูบเหมือนกันครับ ผมก็ว่าบอกว่าคุณ ความคิดของคุณแย่มาก
เขาอิจฉา เขาเห็นเขารวย เขามีเงิน นี่แหละ คือจั่งของเฮาลางเทื่อก็มี
ก็
คนมอง
มันก็มี
หลายมุม หลายมุมมอง
เพิ่นว่า จนก็ย่ำยี มีก็อิจฉา
แม่น
คันเห็นจน เห็นทุกข์เห็นจนแฮ่งเหยียบตื่ม
แม่น
คันเห็นมี อิจฉาตาร้อนจังซี้นะครับ
นั่นแหละ
อันนี้เป็นสัจธรรมชีวิตของมนุษย์นะครับ
เฮาอย่าไปให้ค่าเขาก็แล้วแต่เนาะ
ก็ว่าผู้ใดที่เฮ็ดให้เฮาสำบายอกสำบายใจ เฮ็ดใครดูแลเรา ใครอยู่กับเรานะครับ จังซี้ มันก็น่าจะดีกว่าเนาะ ค่อยหาอยู่หากินไป นกหากินกุมปากนก ช้างหากินกุมปากช้าง
แม่น คือจั่งเพิ่นบอกหั้นแหละ ถ้าเฮายิ่งให้ค่าให้เขา เขายิ่งเฮ็ดอันนั้นเฮาอีก
ก็บ่พยายามจะบ่ตอบโต้แล้วครับ
แม่น
เว้าแค่นี้แล้วก็เฮาก็ใช้ชีวิตของเฮาแบบมีความสุขดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ใช้ชีวิตแบบมีความสุขดีกว่ามาดราม่า ประเด็นดราม่ามันก็ บ่ดี บ่ดี ทั้งคนที่ได้รับฟัง คนที่บ่ได้ถืกเฮาว่า คนที่เฮาบ่แม่นประเด็นที่เฮาเจาะจงไปนี่ เพิ่นก็อาจจะรู้สึกไม่ดีนะครับรู้สึกบ่ดีคือกัน
แม่น
ก็เฮาเอาแต่ความสิ่งที่ดีๆ มาเว้าสู่ฟังดีกว่าเนาะ เอาชีวิตจริงๆ นี่แหละนะครับ
แม่น ปัญหาแบบนี้อยู่ช่องใดเขา ผู้ใดก็เจอเบิดแหละ
มีเบิด นะครับ เจอเบิดนะครับ
เจอเบิด
เพราะว่าเราสาธารณะเนาะ
ถ้ามันเว้าเกินไป ลางเทื่อเฮาก็อยากเว้าอยากอันนั้นแหน่เนาะ
เพราะว่าเราเป็นคนสาธารณะ ครับ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นมาวิจารณ์ชีวิตตัวเองก็อย่าทำสิ นะครับ ก็คือประมาณนั้น อันนี้ก็ถูกนะ คำพูดนี้ก็ถูกอยู่นะครับ แต่ว่าก็ในการวิจารณญาณในการที่คอมเมนต์หรือว่าหยัง
เบิ่งแต่หัวข้อ
มันบ่แม่นตั้งแต่หมู่เจ้าสิคอมเมนต์มาให้ซุมผมอ่านเด้ ซุมที่เบิ่งนำกัน สมมุติว่าเบิ่งเป็นหมื่น เป็นพัน เป็นหมื่นนี่ เขาเจ้าก็บางคนก็ชอบอ่านด้วยนะ อ่านคอมเมนต์ เขาก็จะได้รู้สันดานหมู่เจ้าพร้อมเด้ อ๋อ คนนี้คือสันดานแบบนี้ คอมเมนต์มาเทื่อใดก็มีแต่ลบๆ ทั้งนั้น เอ้า เจ้าขาดความอบอุ่นเหรอ เจ้าขาดความรักเหรอ ลางคนก็คอมเมนต์กันไปก็อย่าไปให้ค่าเลย
แม่นอย่าไปให้ค่า
พวกที่ พ่อแม่ไม่สั่งสอน ผมว่าแฮงหนัก แม่น นะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ผมอ่านตามไอ้คอมเมนต์เด้ ผมบ่ได้เว้า ผมบ่ได้เว้าเด้
ก็อ่านตามคอมเมนต์
อันนี้คืออ่านตามคอมเมนต์นะครับ
แล้วก็มีคนหวังดีเขาบอกเฮานะ บอกเฮาบ่ต้องอันให้ค่าเพิ่นดอก
คนที่มาแบบมา โอ้ย ใดก็มีแต่มาด่า คือจั่งเบิ่งแล้วที่บ่มีความสุข ก็ด่า ด่าทุกช่องอีกต่างหากลางคนนะ
แม่น ด่า
คนชอบด่า ด่า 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 <laughs> ด่า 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 เรามากินข้าวกันนะครับผม
แม่น
เดี๋ยวตอนนี้ 2 โมงพอดีเลย
แม่น มากิน
วันนี้เสร็จตั้งแต่เช้า เพราะว่าเราจะต้องเตรียมงาน เพราะว่าจะ วันนี้ 3 คิวเลยพ่อใหญ่
วันนี้เฮาก็สิ เรื่องนั้นเฮาบ่เว้า ดราม่าไอ้หยังก็จบไป
เอามาเบิ่งใช้ชีวิตนะครับผม ค่ะ ถ้ามัก ค่ะ ชอบติดตาม หรือว่าถ้าอีโตนสงสารนะครับ ทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ ทุกยอดวิวมันมีค่าต่อเรานะครับ ท่านคือ ถ้าบ่มีพี่น้องเฮาก็อยู่บ่ได้นะครับ เฮาก็คงจะดำเนินในการถ่ายคลิปไปไม่ได้เนาะ เฮามาเป็นพี่เป็นน้องกันดีกว่า เฮามาเป็นครอบ เหมือนกับเป็นพี่น้อง เป็นสายญาติสายหยังกันดีกว่าเนาะ เฮาเป็นพี่น้องกัน เบิ่งกันแล้วแบบมีความสุข อ๋อ ผู้นั้นเป็นจั่งใด ผู้นี้เป็นจั่งใดน้อ เฮ็ดหยังกินแล้วน้อ อยู่จั่งใดกินจั่งใดน้อ พากันไปเที่ยวไสน้อ จั่งซั้น น่าจะดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ คือว่า มาจั่งซี้ เบิ่ง มินตาเดี๋ยวก็ไป พ่อใหญ่เบิดเงินเดี๋ยวก็ไป ถ้าเบิ่ง
เดี๋ยวบ่มีแฮงเฮ็ดก็ไป
ว่า
เบิดแฮงแล้วก็ไป
เบิดแฮงแล้วก็ไป เบิดแฮงเด้าแล้วก็ไป หรือว่าจักหน่อยพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ก็ตายปาหนีจาก
บ่มีหม่องอยู่
บ่มีหม่องอยู่หม่องเซาหยังจั่งซี้ก็ มันก็เป็นห้ามความคิดบ่ได้ดอก แต่ว่าเฮาเอาสิ่งที่ดีว่าเราจะทำยังไงให้มันรอดพ้นวันนี้ผ่านแต่ละวันแต่ละวันให้มันแบบไปแบบมีความสุขดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เวลามันเหลือน้อย ทุกวันนะครับ คืออย่างผมเนี่ยก็มันก็น้อยไปเรื่อยๆ เพราะว่าอายุเราก็นับวันมันบ่ได้เฒ่าส่ำนี้นี่ มื้ออื่นเฮาสิเฒ่ากว่านี้
แม่น มันก็เฒ่าไป
คืออย่างมินตาเนี่ย ตอนนี้เป็นสาวอยู่ ก็ถือว่าเป็นกลางคนแล้วล่ะ แต่จักหน่อยก็สิเฒ่าแก่ แก่ก็สิแก่ส่ำผม แก่ส่ำพี่น้องคือกัน
คนเฮาผู้ใดก็เฒ่าเบิดแหละ บ่แม่นว่ามีแต่หนุ่มๆ ตลอด
เฮาเฮ็ดจั่งใด เฮาจั่งค่อยจะใช้ชีวิตของแต่ละวันของเฮาให้มีความสุขนะครับ ให้มีความสุข
แล้วก็
เฮ็ดให้มันดีที่สุดน่ะเนาะ
ผู้ที่คนว่า เอ้ย เอาผู้เฒ่า ปานว่าเจ้าของบ่เคย ปานว่าเจ้าของบ่เฒ่า อยู่แต่ส่ำเก่า
เฒ่าเป็นเฒ่าทุกคน
เฒ่าเป็นคือกันเออ
เฒ่าทุกคน
เฮาอย่าสู่เว้าให้คนอื่น
แต่ว่าเรื่องสุขภาพก็มันก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิดูแลสุขภาพ แต่ว่าผมยอมรับนะว่าผมห่วงสุขภาพเจ้าของ ผมดูแล ผักเขียวจึงอยู่เขียวๆ อยู่หน้าบ้านน่ะ ปลูกไว้เพื่ออะไร ก็เจ้าไปซื้อ 5 บาทเนี่ย ได้กินอิ่มแล้ว ซื้อ 10 บาทได้กินอิ่มแล้ว ใช่ครับ แต่นั่นมันคนละอย่าง ผักบ่แม่นแค่แต่ว่ามันได้กิน อันนี้เฮาไปแค่ไปหดไปนั่น เฮามีความชื่นใจนะครับ เรามีความชื่นใจ มี โอ้ ไปถือว่าเป็นอาหารใจได้นะครับ อาหารใจ อาหารตา นะครับ สุขภาพมันมาจากทุกๆ ด้าน ปลอดสารพิษ อีหยังจั่งซี้นะครับ
อ่ะ กับข้าวก็สุกแล้ว เมนูแกงผักกาดใส่อันกระดูกข้างหมูเนาะ
กินข้าวนะครับ <laughs>
มื้อนี้ก็มี
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ แม่น ที่ติดตาม ที่รับฟังมาถึงนาทีนี้เนาะ
แม่น
ที่รับฟังมาถึงตอนจนจบเนาะ แม่น เฮามาเป็นพี่เป็นน้องกันดีกว่าเด้อ
แม่น มา
ญาติมิตรทุกคน
ติดตามชีวิตของเฮาไปเรื่อยๆ ว่ามันไปมา เป็นมา ไปมาจั่งใดเนาะ
ครับ เรื่องของพ่อใหญ่สำริดกับเรื่องที่ดราม่ากับลูกกับเต้าอีหยังจั่งซี้ก็มัน อันนั้นมันเป็นเรื่องจริงนะครับ ผม บ่แม่นแค่ว่ามาทำคอนเทนต์
อันนี้
มันเป็นเรื่องจริง ทุกข์สุขมัน
แม่น
มันอยู่ที่ไหนนะครับ เฮาก็เว้าเบิดแล้วล่ะ
ถ้าผู้ใด ได้เจอปัญหานี้ ผู้นั้นก็คงจะรู้เนาะ
ครับ บ่แม่น
คนที่บ่เจอຫັ້นเขาก็บ่รู้
อันนี้เป็นปัญหาด้วยจากตัวของเฮาเอง ปัญหาจริงๆ เนาะครับผม
แม่น
ก็มีคอมเมนต์หนึ่งอยู่มื้อเช้าอ่านว่าชื่นใจ ฉันก็อายุอะไรนะ ก็ 30 กว่าแล้วล่ะ เพิ่นก็ 30 กว่า หรือว่าลูก 30 กว่า
ลูกเพิ่นก็
ลูกอายุ 30 กว่าแล้ว แต่เขาก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แม่น ก็ยังมาขอเงินแม่คือเก่า ขอเงินแม่ใช้คือเก่า จังซี้
แม่น ที่จริงนะ เฮาก็อยากให้ลูกมันดูแลตัวเองได้ เพราะว่าพ่อแม่น่ะ เขาจะอยู่นำเจ้าบ่ได้ดนเนาะ บ่รู้ว่ามื้อไปมื้ออยู่จั่งซี้นะ ให้เจ้าของช่วยเหลือตัวเองได้นี่แหละ ที่พ่อแม่ที่เขาเป็นห่วงก็คือแบบนี้
เป็นห่วงนะครับ บ่แม่นว่าขี้ถี่ขี้เหนียว แม่น ขี้ตัง เอ้ย ได้เมียใหม่เนี่ย
บ่แม่นว่า
เอาตั้งแต่ใจเมีย บ่ว่าได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
ลางคนก็
มันไม่ใช่นะครับ คืออันนี้มันเป็นแค่ความคิดที่ฉาบฉวย แต่เรื่องจริงๆ อ่ะ 18 ปี 20 ปี เอ้า 20 กว่าปี เฮาส่งเรียนจบแล้ว 20 กว่าปี ก่อนที่ยังไม่ได้มีเมีย มีลูกมีเมีย เขาทำงานอะไรช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง แล้วก็ไปพ้อผู้แสผู้สาว แต่งการแต่งงานให้เรียบร้อย ได้ลูกได้หลานมา เขาช่วยเหลือตัวเองไหม
แม่น
จังซี้นะครับ มัน
แม่น
เฮา เพราะว่าเฮาเป็นพ่อเป็นแม่เขา เฮาติดตามชีวิตของเขาทุกๆ วัน ทุกๆ ย่างก้าว
แล้วก็ที่ถ้าพ่อแม่เฮาเห็นลูก เออ ลูกเฮานี่ช่วยเหลือตัวเองได้ พ่อแม่ก็ภูมิใจ
ภูมิใจนะครับ แม่น สบายใจ โอ้ มันได้ดีแล้วตั๊ว โอ้ บางนั้นบางนี้มันนั่นมีนั่นมีนี่ตั๊ว มันไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เป็นเจ้าของร้านนั่น เจ้าของร้านนี่ หรือว่าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มันเฮ็ดสวนยาง สวนมัน สวนไอ้ทุเรียนพุ้นน่ะ ปุ้ย แต่ละปีเขาได้เงินได้คำ ไม่ต้องการที่อยากจะให้ลูกเอาเงินมาให้ใช้หรอกครับ
ให้ช่วยเหลือ
อยากให้เขามีชีวิตที่ดี เฮาก็ภูมิใจแล้ว แค่นี้แหละ สิ่งที่ต้องการนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ยังค่อยคลิป
แม่น เจอกันคลิปหน้าเนาะ
คลิปต่อไปยาวละ ยาวก็อดตาฟังเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ
แม่น ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเฮา เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนดำเนินคลิปต่อไปเรื่อยๆ เนาะ ครับ ฝากติดตามไปเรื่อยๆ ว่าของเฮานี่มันเป็นไปมาแนวใดเนาะ
<laughs>
เอา มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่า
ไปแล้วครับผม สบายดี สวัสดี